สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Versus ก่อนอื่นเลยถ้าคุณยังไม่กดติดตามช่องนี้ อย่าลืมกดสมัครสมาชิกไว้เพื่อรับชมรีวิวรถยนต์อัปเดตใหม่ๆเสมอวันนี้ผมมาจะพาคุณไปชมแบบละเอียดของ Toyota Fortuner รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รีวิวสมรรถนะสเปคและฟีเจอร์ต่างๆ พร้อมแง่มุมที่น่าสนใจในบริบทของตลาดเมืองไทย ในแง่ของดีไซน์ภายนอก Fortuner สองพันยี่สิบหก ถูกปรับให้โฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นเส้นสายด้านข้างตัวถังมีความลื่นไหลมากกว่ารุ่นก่อนหน้า ไฟหน้าแบบเลดโฉมใหม่พร้อมกรอบไฟที่ดูเฉียบคม กันชนหน้าออกแบบให้มีมิติรวมถึงช่องดักอากาศที่ใหญ่ขึ้น ทำให้ดูแข็งแกร่งขณะจอดนิ่งล้ออัลลอยขนาดใหญ่พร้อมลวดลายใหม่ช่วยให้ภาพรวมของรถดูทรงพลัง กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวในตัว และเสาท้ายที่ดีไซน์ให้กลมกลืน ขณะที่ด้านท้ายออกแบบใหม่ทั้งชุดไฟท้ายเลดทรงเรียวยาวแผงกันชนหลังเสริมแถบโครเมียม และท่อไอเสียคู่ในรุ่นสูงสุด ช่วยเพิ่มลุคที่พรีเมียมมากขึ้น เมื่อเข้าสู่ห้องโดยสาร Fortuner สองพันยี่สิบหก มีการปรับปรุงวัสดุและงานออกแบบให้ทันสมัยมากขึ้น เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูงในรุ่นพรีเมียม แผงหน้าปัดแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบพร้อมจอแสดงผลขนาดใหญ่ เทคโนโลยีอินโฟเทนเมนต์ใหม่รองรับการเชื่อมต่อไร้สายกับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบแอร์แบบออโต้แยกโซนหลังหน้า และช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง พื้นที่ด้านหลังยังจัดวางได้อย่างลงตัวสำหรับจำนวนผู้โดยสารและสัมภาระ การจัดวางคอนโซลกลางดูเรียบง่าย แต่รองรับการใช้งานจริงมีพอร์ต ยู เอส บี หอลายจุด และช่องเสียบไฟสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ตู้อบเครื่องดื่มหรือช่องเก็บของแบบซ่อนเป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจในรุ่นท็อป ด้านสมรรถนะเครื่องยนต์ตามข้อมูลที่ปรากฏในแหล่งข่าวโตโยต้าอาจยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลรุ่น จี ดี ขนาด สองจุดแปด ลิตรแบบเทอร์โบ สี่ สูบมีการปรับจูนให้แรงบิดเพิ่มขึ้น และควบคุมการปล่อยไอเสียให้สะอาดตามมาตรฐาน ล่าสุดรายงานระบุว่า Fortuner สองพันยี่สิบหก ยังคงพละกำลังในช่วงที่แข่งขันได้ พร้อมกับการปรับระบบส่งกำลังให้มีเกียร์อัตโนมัติ หก หรือ แปด สปีด ขึ้นอยู่กับรุ่นตลาด และมีรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อให้เลือกรุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อเน้นการใช้งานในเมืองและทางเรียบสำหรับอัตราเร่งและแรงบิดคาดว่าจะทำได้ดีขึ้นกว่ารุ่นปัจจุบันเพื่อให้การดึงแซงหรือการขับในทางขึ้นเขามีความมั่นใจมากขึ้น ระบบรองรับมีการปรับจูนใหม่เพื่อให้สมรรถนะในการขับขี่นุ่มนวลขึ้นทั้งบนถนนเรียบและทางสมบุกสมบัน ระบบการสะเทือนด้านหน้าแบบอิสระ แม็กเฟอร์สันสตรัทด้านหลังแบบ link torsion beam ซึ่งยังคงเป็นแนวทางที่โตโยต้าใช้มาตลอดแต่ปรับตั้งค่าให้ตอบสนองได้ดีขึ้นในทุกสภาพถนน ระบบความปลอดภัยและช่วยเหลือผู้ขับขี่ใน Fortuner สองพันยี่สิบหก ถูกยกระดับไปอีกขั้นโตโยต้าอาจนำชุดเซ็นเซอร์กล้องและเรดาร์รุ่นใหม่มาใช้พร้อมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบรักษารถให้อยู่ในเลนระบบช่วยขับเมื่อรถวิ่งในถนนตรง ระบบตรวจจับคนเดินถนนหรือผู้ขับขี่จักรยาน ระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบช่วยเปลี่ยนเลน นอกจากนี้ในรุ่นพรีเมียมอาจติดตั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control และระบบช่วยจอดอัตโนมัติ Parking Assist เพื่อเพิ่มความสะดวกในการใช้งานในชีวิตประจำวัน ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี พร้อมระบบเสริมแรงเบรก บี เอ รวมถึงในรุ่นบนอาจมีดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อพร้อมระบบเบรกแบบไฟฟ้าเสริมแรง ในเรื่องอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง แม้จะยังไม่มีตัวเลขอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่า Fortuner สองพันยี่สิบหก จะทำได้ดีขึ้นกว่ารุ่นปัจจุบันจากการปรับปรุงระบบเชื้อเพลิงและเครื่องยนต์เพื่อรองรับมาตรฐานมลพิษที่เข้มงวดขึ้นในหลายประเทศ การนำเทคโนโลยีลดแรงเสียดทานและระบบหยุดเดินเครื่องยนต์อัตโนมัติขณะหยุดนิ่งอาจมีให้เลือกในบางรุ่น ยิ่งไปกว่านั้นระบบไฮบริดอาจจะเป็นตัวเลือกในบางตลาดเพื่อรองรับนโยบายด้านสิ่งแวดล้อม แม้จะยังไม่มีการยืนยันแน่ชัดก็ตาม การใช้งานจริงในเมืองไทย Fortuner สองพันยี่สิบหก มีโอกาสถูกนำเข้าหรือผลิตในโรงงานในประเทศไทยโดยยึดตามฐานการผลิต เอส ยู วี ของ Toyota ในภูมิภาคอาเซียนซึ่งไทยเป็นศูนย์กลางที่สำคัญ ทำให้ต้นทุนด้านโลจิสติกส์และการจัดจำหน่ายอาจไม่สูงมาก เมื่อถึงเวลาที่วางจำหน่ายในไทย Fortuner สองพันยี่สิบหก อาจมีรุ่นย่อยที่ปรับให้เหมาะกับการใช้งานในเมืองไทย เช่นรุ่นเน้นประหยัดน้ำมันและรุ่นลุยทางเรียบและออฟโรด ฟีเจอร์ภายในอาจมีรุ่นย่อยที่ตัดฟังก์ชันบางอย่างเพื่อลดราคาวางจำหน่ายในตลาดแมสมากขึ้น ในแง่ของประสบการณ์ขับขี่ Fortuner สองพันยี่สิบหก ตั้งใจให้เป็นรถที่ใช้งานได้หลากหลาย เมื่อขับในเมืองให้มีความคล่องตัวเพียงพอ การตอบสนองคันเร่งและเบรกอยู่ในเกณฑ์น่าพอใจ ไม่แข็งกระด้างจนเมื่อยล้าขณะเดียวกันในเส้นทางไกลหรือขึ้นเขาระบบขับเคลื่อนและการรองรับสามารถรับมือได้อย่างมั่นใจ ในเส้นทางออฟโรดการเลือกยางที่เหมาะสมและโหมดการขับในพื้นผิวต่างๆ จะช่วยให้รถสามารถฝ่าไปได้โดยเฉพาะรุ่นที่มีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อพร้อมล็อกเฟืองกลาง หรือระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน Hill Descent Control ซึ่งคาดว่าจะมีให้ในรุ่นสูงสุด ในแง่จุดเด่นที่น่าสนใจ Fortuner สองพันยี่สิบหก มีความคุ้มค่าในฐานะรถ เอส ยู วี ที่ใช้งานได้หลากหลายดีไซน์ภายนอกที่แข็งแรงและทันสมัย ห้องโดยสารที่กว้างขวางและสะดวกสบาย ระบบเชื่อมต่อและฟีเจอร์ใหม่ๆที่ให้ความสะดวกรวมถึงระบบความปลอดภัยที่ครบครัน จุดที่อาจเป็นข้อสังเกตได้คือน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นจากอุปกรณ์และฟีเจอร์ใหม่ อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอาจไม่ต่างกันมากในบางสถานการณ์ และการซ่อมบำรุงอาจมีค่าใช้จ่ายสูงในรุ่นที่มีระบบไฮเทคจำนวนมาก นอกจากนี้หากมีรุ่นไฮบริดเข้ามา ราคาจำหน่ายอาจสูงกว่ารุ่นดีเซลทั่วไป ทำให้ตลาดอาจเน้นไปที่รุ่นดีเซลก่อน ภาพรวมแล้ว Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก เป็นการปรับโฉมครั้งใหญ่ที่ใส่ใจในทุกด้าน ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกที่ดูแข็งแกร่งและทันสมัย ห้องโดยสารที่ให้ความสะดวกสบายและเทคโนโลยี เสริมด้วยระบบความปลอดภัยและช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ก้าวหน้าขึ้น สมรรถนะในการขับขี่ถูกปรับให้สร้างสมดุลระหว่างการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล รวมถึงการใช้งานทางออฟโรดสำหรับผู้ที่ต้องการผจญภัย หากโตโยต้าสามารถนำเสนอรุ่นให้เหมาะสมกับตลาดไทยทั้งในแง่ราคาและรุ่นย่อย ไม่น่าแปลกใจว่า Fortuner สองพันยี่สิบหก จะได้รับความนิยมอย่างสูงไม่แพ้รุ่นก่อนหน้า หากคุณสนใจให้ผมรีวิวรุ่นย่อยที่คาดว่าจะมีในไทย พร้อมประมาณราคารถและตัวเลือกอุปกรณ์ตกแต่ง ผมยินดีจัดให้ครับหากคุณชอบคลิปรีวิวรถยนต์เช่นนี้ อย่าลืมกดสมัครสมาชิกช่อง Auto Versus ไว้แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปครับ